ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี้ผมจะพามารีวิวนะครับคันนี้เป็น เจ้า Yamaha นะครับ Drag Star 400 นะครับ คันนี้ก็ เจ้าของนะครับได้นำรถเข้ามานะครับให้จัดการเรื่องชุดสีนะครับทำสีใหม่นะครับขาวดำนะครับ เป็นลายเส้น บังโคลนหน้านะครับถังน้ำมัน แล้วก็ บังโคลนหลังนะครับ แล้วก็ รื้อประกอบนะครับ ทำเก็บสีโครงเครื่องนะครับแล้วก็ชุดเงานะครับ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนยางหน้าหลังใหม่หมดนะครับ ก็คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับสวยเลยนะครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องนะครับ ของเหลวนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ แห้งๆเลยนะครับเก็บงานให้ใหม่ครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ มอบหมายนะครับนำรถเข้ามาให้ทางร้านนะครับ ให้ผมได้จัดการ ซ่อมบำรุงและปรับแต่งให้นะครับ ก็ เดี๋ยว EP ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะลงรุ่นอื่นๆเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม